รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง homecooked แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับ รับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์ ไม่ว่าครัวของพลนะครับหรือครัวที่บ้านคุณก็สามารถทำอาหารอร่อยๆได้เชื่อเถอะครับและนี่คือพลพรรคนักปรุง homecooked ใครๆก็ทำอาหารได้สวัสดีครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked
หนึ่งในอาหารเช้าที่พลเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยโปรดปรานมากทีเดียวนั่นก็คือโจ๊กครับเรามักจะคุ้นเคยกับโจ๊กใส่หมูเด้งใช่ไหมครับวันนี้จะทำโจ๊กที่มีกลิ่นอายแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับเราจะใส่กลิ่นอายของผักขมกับเบคอนลงไปครับเมนูนี้โจ๊กผักขมเบคอนกรอบครับเวลาพูดถึงโจ๊กหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงการเคี่ยวเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะให้โจ๊กเนี่ยนุ่มฟูนะครับวันนี้เคี่ยวแค่1นาทีก็ใช้ได้แล้วครับเพราะว่าพลมีโจ๊กของฮักปันตัวนี้เป็นโจ๊กผสมผักโขมนะครับซึ่งใช้เวลาในการต้มเนี่ยง่ายๆแค่1นาทีเท่านั้นเองครับตัวผักโขมเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับและโจ๊กตัวนี้ที่พลชอบเพราะว่าเกล็ดของเขาเนี่ยเบาฟูเวลาที่ต้มแล้วเนี่ยครับได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนโจ๊กที่เคี่ยวนานๆหลายๆชั่วโมงเลยนะครับนอกจากนั้นโจ๊กตัวนี้ไม่มีผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีกลูเตนนะครับแล้วก็รสชาติดีมากเลยทีเดียวครับปรุงง่ายๆเลยครับเมนูนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ1ซองเนี่ยใช้น้ำประมาณ2ถ้วยตวงนะครับในอีกกระทะนะครับเราจะทอดเบคอนครับในการทอดเบคอนไม่ต้องใส่น้ำมันครับใส่น้ำลงไปแทนเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็เอาเบคอนลงไปครับเราจะทอดเบคอนให้กรอบนะครับแล้วเราจะใส่ไข่ลงไปนะครับเหมือนการทำ egg drop soup ของจีนนะครับที่ไข่มีลักษณะเป็นเส้นๆนะครับเดี๋ยวน้ำระเหยนะครับน้ำมันก็จะค่อยๆออกมาครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบชีสนะครับสามารถโรยชีสลงบนเบคอนตอนที่เบคอนกรอบแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับใช้ได้แล้วนะครับพลปิดไฟเลยครับพักไว้บนกระทะก่อนนะครับส่วนตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วง่ายๆครับฉีกซองครับใส่ลงไปเลยครับหลังจากนี้เพียงแค่1นาทีเราก็จะมีโจ๊กอร่อยๆทานแล้วครับเรากวนโจ๊กนะครับให้ข้นแล้วก็สุกดีปรุงรสง่ายๆครับผมพริกไทยเกลือเล็กน้อยนะครับคนเบาๆนะครับ เราจะแยกไข่ขาวและไข่แดงครับ เลือกไข่ไก่แบบที่ทานดิบได้นะครับสำหรับโจ๊กผสมผักขมตัวนี้นะครับของฮักปันหลายๆคนอาจจะมีคำถามในใจแล้วว่าอยากอร่อยแบบพลบ้างซื้อที่ไหนง่ายๆเลยครับที่โลตัสครับเอาละครับตอนนี้โจ๊กของเรานะครับร้อนแล้วนะครับพลจะปิดไฟหรี่ลงต่ำๆเลยนะครับส่วนของไข่ขาวนะครับเราตีให้เขาแตกนิดนึงนะครับหยอดลงไปเป็นเส้นครับ ให้ความร้อนนะครับที่ค้างอยู่นะครับทำให้เขาค่อยๆสุกขึ้นทีละนิดนะครับเบคอนนะครับขูดชีสลงไปครับคนเบาๆครับให้ไข่ขาวเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆนะครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมใส่จานเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับระหว่างที่โจ๊กร้อนๆอยู่นะครับถ้าเราคนลงไปเนี่ยไข่แดงเขาก็จะสุกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นโจ๊กอาหารเช้าที่มีกลิ่นอายในรูปแบบอาหารฝรั่งนะครับลองทำกันดูครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มหรืออยากจะซื้อโจ๊กตัวนี้มาลองรับประทานนะครับลองเข้าไปสอบถามดูรายละเอียดได้นะครับที่ Facebook Page ของ Hakpan Family ครับ
พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาทำเมนู jacket potato พร้อมกับเครื่องดื่มสุดชื่นใจจากชาเขียวและน้ำมะพร้าวกันครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย
ฮักปันข้าวไทย ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อคนไทย
ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่
Jacket potato นะครับก็จะเป็นหนึ่งใน comfort food นะครับที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากเลยนะครับที่มาของชื่อ jacket potato นะครับเพราะว่าเราจะเอามันฝรั่งทั้งลูกนะครับเข้าไปอบโดยที่ไม่ปอกเปลือกออกนะครับมันก็เลยเปรียบเทียบเหมือนกับการสวมเสื้อแจ็คเก็ตให้กับมันฝรั่งนั่นเองแบบที่ผมชอบนะครับผิวจะต้องแบบกรอบๆนะครับแล้วก็เนื้อด้านในก็ร่วนซุยนะครับสำหรับสูตรวันนี้ครับผมก็จะเสิร์ฟไปกับน้ำเกรวี่เห็ดหอมนะครับจะได้ความรู้สึกคล้ายๆตอนที่เรากินมันบดจากร้านไก่ทอดชื่อดังนั่นเองครับมาถึงนะครับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดมันฝรั่งเรียบร้อยนะครับซักให้แห้งนะครับผมก็จะเอาส้อมนะครับจิ้มลงไปที่บริเวณผิวมันฝรั่งนะครับด้านละประมาณ 2-3 ครั้งครับแบบนี้การใช้ส้อมจิ้มมันฝรั่งก่อนนำไปอบนะครับจะช่วยลดการปะทุนะครับทำให้มันฝรั่งมันเสียทรงได้ครับเราก็จะเอาน้ำมันนะครับชโลมไปนะครับให้ทั่วมันฝรั่งเลยเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอาใช้มือก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยากมือเลอะใช้เป็นแปรงก็ได้นะครับจุ่มแล้วก็ปาดให้ทั่วนะครับการที่เราใช้น้ำมันชโลมอย่างนี้ครับนอกจากจะทำให้พวกเครื่องปรุงต่างๆมันติดอยู่ที่ผิวแล้วนะครับยังทำให้ตัวผิวเนี่ยมันกรอบด้วยเวลาที่เราไปอบเสร็จแล้วนะครับเราก็โรยเกลือนะครับแล้วก็พริกไทย เสร็จแล้วนะครับเราก็พลิกด้านครับทำอีกด้านหนึ่ง ผมจะเรียงลงบนตะแกรงแบบนี้นะครับถ้าใครไม่มีเนี่ยมีแต่ถาดก็ได้เหมือนกันแต่ว่าผิวบริเวณด้านล่างมันอาจจะไม่กรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบนะครับเป็นเวลา1ชั่วโมงอุณหภูมิประมาณ180องศาเซลเซียสนะครับใครมีโปรแกรมพัดลมเปิดพัดลมครับก็ทำให้ผิวมันกรอบเร็วขึ้น ในระหว่างที่เรารอมันฝรั่งของเราอบอยู่นะครับเราก็จะมาทำตัวเกรวี่รอเลยนะครับผมเลือกใช้เป็น McCormick Mushroom Gravy ครับตัวนี้ครับทำให้ชีวิตคนครัวง่ายขึ้นเยอะครับจากปกตินะครับเคี่ยวแล้วเคี่ยวอีกเป็นชั่วโมงครับนี่เหลือเพียงแค่ฉีกซองนะครับผสมกับน้ำเปล่าหรือว่านม1ถ้วยต่อ1ซองนะครับตั้งไฟให้เดือดคนเล็กน้อยก็พร้อมเสิร์ฟทันทีครับจะมีทั้งรสไก่นะครับรสเห็ดหอมรสหัวหอมเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมครับ1ซองนะครับเพียงพอต่ออาหาร1มื้อนะครับนำไปใช้ราดสเต็กไก่อบหมูย่างนะครับราดมันบดหรือว่าพาสต้าก็เหมาะครับนี่ครับ1ซองครับเทลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่นมลงไปนะครับ1ถ้วยตวงอย่างที่บอกครับหรือว่าเป็นน้ำก็ได้ต้องเป็นแบบเย็นๆนะครับไม่ใช่แบบร้อนนะครับก่อนอื่นเราก็ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีก่อนนะครับแล้วเราค่อยเปิดไฟเริ่มเดือดแล้วนะครับตอนนี้พยายามคนตลอดเวลานะครับตอนนี้เดือดดีแล้วนะครับผมปิดไฟเลยนะครับคนต่อเล็กน้อยนะครับแล้วก็ยกออกจากเตาได้เลย นี้ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับก็ระยะเวลาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับขึ้นอยู่กับขนาดมันฝรั่งด้วยนะครับตรงนี้เราก็ลองไปปรับดูนะครับเห็นว่าผิวนะครับมันจะเป็นแบบว่า กรอบเลยนะครับพักเอาไว้สัก 2-3 นาทีนะครับเราจะได้พอจับได้บ้างตอนนี้มันฝรั่งเราก็ไม่ร้อนมากนะครับพอจับได้เราก็ ใช้มีดนะครับผ่าไปตรงกลางแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราใช้นิ้วนะครับดันนี่ครับ ให้เป็นทรงประมาณนี้ พวกแบบตะวันตกนะครับเขาชอบใช้ส้อมนะครับซุยเนื้อมันให้มันเป็นแบบฟูๆนะครับจะได้ดูน่าทาน จากนั้นผมก็จะโรยอันนี้นะครับเพิ่ม texture McCormick Bacon Pieces นะครับก็จะเป็นแป้งถั่วเหลืองอบกรอบนะครับกลิ่นเบคอนนะครับอย่างนี้คนที่เป็นมังสวิรัติเนี่ยก็สามารถทานได้นะครับ พร้อมเสิร์ฟได้ทันทีนะครับถ้าลองทำดูแล้วนะครับชอบใจลองเปลี่ยนเป็นรสเกรวี่อื่นๆดูบ้างก็ดีนะครับ ไม่กี่เดือนก่อนนะครับไปคาเฟ่ที่หนึ่งนะครับเขาเสิร์ฟกาแฟมาในน้ำมะพร้าวครับก็รู้สึกแปลกดีนะครับพอดื่มปุ๊บก็รู้สึกว่าถูกใจครับเลยคิดว่าถ้าเปลี่ยนจากกาแฟมาเป็นชาเขียวเนี่ยอาจจะ work ก็ได้พอลองชิมนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน work เหมือนกันครับเลยอยากจะเอาสูตรนี้มาแชร์กัน เริ่มจากตัวน้ำมะพร้าวชาวเกาะเลยนะครับนี่น้ำมะพร้าวของชาวเกาะนะครับเขาไม่เติมน้ำตาลนะครับจะเป็นรสแบบหวานน้อยนะครับเหมาะมากๆเลยในการดื่มเปล่าๆหรือว่าเอาไปปรุงทำอาหารก็ได้นะครับทำให้ปรุงรสง่ายเวลาที่เราดื่มครับจะได้สัมผัสรสชาติของน้ำมะพร้าวแบบแท้ๆเลยนอกจากนี้เนี่ยไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยเพราะว่าเขาบรรจุด้วยระบบแบบปลอดเชื้อนะครับทำให้เราเก็บรักษาได้นานดื่มเมื่อไหร่ก็สดชื่นครับสูตรนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งออกมานิดนึงก่อนนะครับเราจะผสมกับผงชาเขียวนะครับแบบนี้จากนั้นผมก็จะทำการคนนะครับให้ผงชาเขียวละลายทีนี้แล้วแต่ยี่ห้อที่ใช้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ละลายสักทีหนึ่งนะครับแนะนำให้นำตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยไปอุ่นสักเล็กน้อยก่อนนะครับจะเข้าไมโครเวฟก็ได้หรือว่ามาตั้งบนเตาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่สำหรับอันนี้เนี่ยผมว่าละลายหมดแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องอุ่นก็ได้คนให้ละลายดีนะครับแล้วก็พักเอาไว้จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำตัวน้ำมะพร้าวที่เหลือนะครับสูตรนี้ผมใช้ประมาณ 560 มิลลิลิตรนะครับบวกลบได้นิดหน่อยครับไม่มีปัญหา จากนั้นนะครับผมก็จะทำการเติมน้ำเชื่อมลงไปนะครับอันนี้เป็น Simple Syrup นะครับก็จะเป็นน้ำ1ส่วนน้ำตาล1ส่วนนะครับประมาณสัก 45-60 ml นะครับตรงนี้แล้วแต่ชอบคนให้เข้ากันนะครับเราก็จะทำการเทใส่แก้วนะครับ การเทให้แยกชั้นเป็น layer แบบนี้นะครับจะต้องมีความหนาแน่นที่ไม่เท่ากันครับการที่เราผสมน้ำเชื่อมลงไปในน้ำมะพร้าวนะครับจะทำให้มีความหนาแน่นที่สูงกว่าพอเราเทชาเขียวลงไปด้านบนนะครับมันก็จะเกิดการแยกชั้นเกิดขึ้นสำหรับคนที่ไม่ทานหวานนะครับก็สามารถผสมแบบนี้ได้แต่ว่ามันอาจจะไม่แยกเป็น layer ชั้นๆแบบนี้เท่านั้นเองครับครับแล้วเราก็เสิร์ฟกับขนมนะครับจะเป็นเค้กเป็นมาการองก็ได้นะครับอันนี้เป็นน้ำเชื่อมเผื่อสำหรับคนที่ชอบดื่มหวานนะครับนี่ก็ ใส่หลอดลงไป เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ มีน้ำมะพร้าวชาวเกาะติดบ้านเอาไว้นะครับอยากทำเมนูนี้เมื่อไหร่ก็จัดได้ทุกเมื่อครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน หนังสือแคนดี้แมน ผลิตภัณฑ์ตราเครสโบ
LG InstaView Door in Door เคาะ2ครั้งเพื่อเห็นด้านใน ตู้เย็นเนี่ยครับเปรียบเหมือน Life Saver นะครับหิวเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราก็มาเปิดตู้เย็นครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูฟริตตาตาซึ่งเป็นไข่เจียวสไตล์อิตาเลียนนั่นเองครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าในฟริตตาตาของเราจะใส่อะไรกันบ้างครับ ผักที่เราใช้ในวันนี้สดใหม่แถมมีอายุยาวนานด้วยฟังก์ชัน Linear Cooling และ Door Cooling Plus ช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในตู้เย็นให้คงที่และช่วยให้ตู้เย็นเย็นเร็วขึ้นคงความสดและรสของอาหารได้ยาวนานเหมือนเพิ่งเก็บผักมาจากสวนแม้แช่มานานก็ยังสดใหม่อยู่ตลอดส่วนเบคอนที่แช่ไว้นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเพราะฟังก์ชัน Hygiene Fresh Plus ระบบฟอกอากาศภายในตู้เย็นด้วยระบบกรองอากาศ 5 ขั้นตอนกำจัดเชื้อโรคและกลิ่นอับได้อย่างมีประสิทธิภาพถึง 99.999% เครื่องของฟริตตาตานะครับเราปรับได้ตามใจชอบครับแต่ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่กับครีมครับการเก็บไข่ในตู้เย็นยืดอายุได้มากทีเดียวครับส่วนครีมพลเก็บไว้บริเวณประตูบานหน้าครับ LG InstaView Door Indoor นะครับเคาะเบาๆ2ครั้งก็เห็นวิปครีมที่เราใช้บ่อยนะครับอยู่บริเวณประตูบานด้านหน้าปกติแล้วเราจะเก็บของที่เราใช้บ่อยๆบริเวณนี้หยิบง่ายสะดวกไม่ต้องเปิดประตูทั้งบานประหยัดพลังงานได้มากทีเดียวครับ ในกระทะใบย่อมๆนะครับใส่น้ำมันมะกอกลงไปครับใส่เบคอนที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ ไม่ต้องให้เบคอนกรอบดีนะครับ แค่ให้น้ำมันออกมาก็พอแล้วครับเราตักเบคอนออกมาพักครับผม น้ำมันในกระทะนะครับตักออกให้เหลือแค่ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอแล้วครับใส่หอมใหญ่ครับ เห็ดแชมปิญอง พริกหวานครับผัดต่อให้พอสุกดีครับ เราผัดผักต่างๆของเราให้สุกดีนะครับหลังจากนั้นนะครับกลับมาที่ไข่ครับ ใส่ส่วนประกอบของเบคอนนะครับสะเด็ดน้ำมันออกใส่ลงไปครับเชดดาร์ชีสที่เราขูดเป็นฝอยนะครับคนให้ส่วนประกอบกระจายกระจายทั่วๆไข่นะครับใส่ส่วนประกอบของไข่ลงไปครับ เราขูดบริเวณก้นกระทะนะครับเพราะว่าก้นกระทะจะเป็นบริเวณที่ไข่สุกนะครับ ไข่มีลักษณะข้นขึ้นนะครับพาสเล่ครับ พอไข่นะครับสุกสัก 70% แล้ว ยกออกจากความร้อนครับ จัดเรียงมะเขือเทศลงไปนะครับโรยมอสซาเรลล่าชีสนะครับให้ทั่วๆครับเท่ากับว่าไข่ของเราเนี่ยมีรสชาติชีสนะครับถึง2ตัวด้วยกันครับเตาอบของเรานะครับ200 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับเราจะนำเข้าอบนะครับให้ตัวไข่เนี่ยสุกดีดังนั้นนั่นหมายความว่ากระทะที่เราใช้ต้องสามารถเข้าเตาอบได้ทั้งใบนะครับอบเป็นเวลาประมาณ15 นาทีไข่ก็เซ็ตตัวสุกดีแล้วครับ ระหว่างรอก็ดื่มน้ำหน่อยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าน้ำดื่มจากตู้เย็นตู้นี้นะครับสะอาดสุดๆครับด้วยเทคโนโลยี UV Nano ที่ช่วยขจัดแบคทีเรียในท่อจ่ายน้ำได้ถึง 99.99% เลยทีเดียวครับผมต้องบอกเลยนะครับว่า LG InstaView Door Indoor ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในครอบครัวของเราได้อย่างดีเยี่ยมครับแถม Inverter Linear Compressor คอมเพรสเซอร์แนวนอน ทนทานทำงานเงียบประหยัดพลังงานรับประกันคอมเพรสเซอร์นาน 10 ปีเลยครับ หลังจากออกจากเตาอบนะครับตอนนี้มันจะร้อนมากทีเดียวนะครับเราพักประมาณสัก3นาทีนะครับให้เขาเรียกว่ายังร้อนอยู่แต่รับประทานแล้วปากไม่พองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตัดเป็นชิ้นขนาดที่ต้องการรับประทานได้เลยครับข้อดีของฟริตตาตาก็คือว่าเมนูนี้เราไม่ได้เสิร์ฟร้อนๆอย่างเดียวนะครับเราทานไม่หมด เปลี่ยนมาใส่จานแช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับเราสามารถเสิร์ฟเย็นๆรับประทานกับสลัดก็เป็นที่นิยมนะครับหลายๆคนก็รับประทานเป็นอาหารเช้าครับ หั่นเป็นชิ้นขนาดตามที่เราต้องการรับประทานได้เลยนะครับ ก็อยากให้ลองทำกันดูนะครับและสำหรับใครที่สนใจตู้เย็นนวัตกรรมสุดล้ำจาก LG รุ่นนี้นะครับสามารถซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย LG หรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศครับสนใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมง่ายนิดเดียวครับ www.lg.com ลองเข้าไปดูกันนะครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecook
สนับสนุนรายการโดย
น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเครื่องผัดกะเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอยอร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพ
หนังสืออิตาดากิมัส
ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้
พาสต้าแอคเนซี่
มาทำพาสต้าอร่อยๆกันดีกว่าครับเมนูนี้ส่วนประกอบไม่เยอะแต่รสชาติที่เราได้เนี่ยครับเรียกว่าเต็มปากเต็มคำเราจะไปทำเพนเนเต้ meatball ครับเวลาพูดถึง meatball นะครับ มันก็จะคือเนื้อบดที่มาปั้นเป็นก้อนซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยเวลาที่เราทำเนี่ยเราจะต้องซื้อส่วนประกอบมาเยอะแยะมากมายแต่วันนี้นะครับเพื่อเป็นทางลัดนะครับง่ายขึ้นเยอะเลยใช้เป็นไส้กรอกอิตาเลียนครับก็จะเป็นเนื้อหมูบดนะครับซึ่งยังดิบอยู่ในตัวไส้แบบนี้ข้างในก็จะมีพวกสมุนไพรเครื่องเทศเยอะแยะไปหมดเลยทำให้เราประหยัดไม่ต้องมานั่งปรุงเองนะครับแต่ละแท่งเนี่ยครับก็จะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ100 กรัมเราใช้ทั้งหมด300 กรัมนะครับเดี๋ยวเราจะกรีดตัวไส้ออกแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆครับเรียกว่าการใช้ไส้กรอกอิตาเลียนเนี่ยก็ทำให้ประหยัดเวลาขึ้นเยอะมากทีเดียวครับปั้นเสร็จแล้วนะครับน้ำมันมะกอกครับ1ช้อนโต๊ะนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปรวนให้ผิวด้านนอกสุกนะครับหลังจากนั้นเราจะใส่ซอสพาสต้าลงไปนะครับง่ายๆเลยครับวันนี้ใช้ของ a g n e s i เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศนะครับซอสพาสต้าที่ปรุงมาแล้วเรียบร้อยนะครับมีกลิ่นอายของ basil นะครับหรือว่าโหระพาอิตาเลียนนั่นเองนะครับก็จะทำให้ชีวิตการทำอาหารของเราสะดวกสบายขึ้นนะครับคนใส่ Italian sausage ลงไปแล้วนะครับผัดให้ขึ้นสีก่อนนะครับในขณะเดียวกันนะครับเดี๋ยวพลจะเตรียมน้ำไว้อีกเตาหนึ่งเลยอันนี้เราจะใช้ไว้สำหรับการต้มเส้นพาสต้านะครับจะสังเกตนะครับว่าเมื่อเราเลือกใช้ของสำเร็จรูปนะฮะก็จะทำให้ขั้นตอนของการปรุงของเราเนี่ยง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างตัวซอสเนี่ยพลจะไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลยแม้แต่เกลือพริกไทยนะครับเสร็จแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับทั้งกระป๋องครับ แล้วเราก็ตุ๋นตัว meatball ของเราในซอสเนี่ยครับน้ำต้มเส้นนะครับผมใส่เกลือครับวันนี้เส้นที่เราใช้นะครับจะมีลักษณะเป็นแท่งๆหน้าตัดเหมือนปากกานะครับเส้นตัวนี้มีชื่อว่าเพนเนเต้นะครับจะเหมือนเพนเน่แต่จะเล็กกว่าเล็กน้อยคุณภาพของเส้นนะครับเราสังเกตได้จากสีของเขาเขาจะสีเหลืองทองนะครับไม่เข้มไม่ค้ำเป็นเพราะว่าการอบเส้นของเขาเนี่ยครับใช้อุณหภูมิที่ไม่สูงเกินไปและเวลาที่กำลังพอเหมาะนะครับทำให้เส้นตัวนี้เมื่อต้มออกมาแล้วสามารถได้ระดับที่เขาเรียกกันว่า al dente ครับตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วนะครับเราจะต้มเส้นให้ได้ระดับ al dente นะครับใช้เวลา8นาทีครับเส้นของเรานะครับ ได้แล้วครับ al dente แล้วครับใส่ลงไปในตัวซอสร้อนๆนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็แค่เคล้าให้ซอสเคลือบดีครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่สำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความพิเศษง่ายๆครับเราใส่เทรที่ทนความร้อนได้นะครับเข้าเตาติ้งก็ได้แล้วโรยชีสลงไปเลยครับ เราใช้โปรแกรมไฟบนอย่างเดียวนะครับหรือโปรแกรมย่างนะครับนำเข้าอบประมาณ2นาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยดูเป็นพาสต้าจานพิเศษมากๆแต่ถ้าเกิดเราจะสังเกตนะครับจากตัว ingredient เนี่ย 4-5 อย่างก็ประกอบกันออกมาได้เป็นจานนี้แล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ